วันนี้นะครับทั้งศูนย์กีฬาเราก็มีท่าออกกำลังกายง่ายๆมาฝากทุกคนกัน จะเป็นท่าออกกำลังกายที่เหมาะสมกับกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับหรือว่า NCD ที่เรารู้จักกัน ซึ่งการที่จะออกกำลังกายแล้วก็ให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดเนี่ยมีสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญอยู่ด้วยกันนะครับสี่ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือความบ่อยในการออกกำลังกาย เราควรที่จะออกกำลังกายอย่างน้อยนะครับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยสามถึงห้าวันต่อสัปดาห์ หรือว่าถ้าใครไหวเนี่ยสามารถออกได้เจ็ดวันเลยนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของระยะเวลาในการออกกำลังกายนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกายต่อเนื่องนะครับโดยใช้เวลา สามสิบ นาที หรือว่าถ้าใครเนี่ยเพิ่งเริ่มออกกำลังกายออกไม่ไหว สามสิบ นาทีก็สามารถแบ่งเป็นช่วงช่วงละ สิบห้า นาทีก็ได้ ข้อต่อไปความหนักในการออกกำลังกายนะครับอันนี้เนี่ยก็จะแนะนำให้อยู่ในช่วงปานกลาง ดูยังไงว่าหนักระดับปานกลางดูง่ายๆเลยก็คือขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถพูดเป็นประโยคสั้นๆได้ ถ้าหากว่าในขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถพูดเป็นประโยคยาวๆนะครับหรือว่ายังร้องเพลงได้อยู่เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยยังออกกำลังกายเบาไปอยู่นะครับเราก็ควรที่จะต้องเพิ่มความหนักขึ้นมานิดหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สี่ประเภทของการออกกำลังกายนะครับอันนี้ก็จะแนะนำการออกกำลังกายที่ใช้ระยะเวลายาวนานนะครับแล้วก็ต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานว่ายน้ำเดินเร็วก็ได้นะครับหรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้เช่นกันสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับก็จะมีข้อควรระวังอยู่ด้วยกันอย่างแรกเลยนะครับเป็นเรื่องของการวัดระดับน้ำตาลนะครับทั้งก่อนออกกำลังกายระหว่างออกกำลังกายแล้วก็หลังจากออกกำลังกายให้ระดับน้ำตาลเนี่ยอยู่ในระดับที่ปกติหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยมีอาการน้ำตาลตกนะครับหรือว่าน้ำตาลต่ำเนี่ยก็ควรที่จะต้องเตรียมอาหารว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกอมก็ได้ขนมปังก็ได้นะครับสำหรับเตรียมไว้รับประทานแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าถุงเท้าควรที่จะต้องเลือกที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ไม่ทำให้เกิดบาดแผลเพิ่มขึ้นถ้าพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายกันเลยครับไป ครับผมท่านี้จะเป็นท่าบิดตัวสลับเข่าแตะศอกนะครับจะให้เริ่มจากการเอามือนะครับสองข้างเลยนะครับแตะไปที่ท้ายทอยนะครับจากนั้นจะให้ยกเข่านะครับข้างซ้าย นะครับมาแตะกับศอกขวานะครับ แล้วก็สลับกันอีกข้างหนึ่ง นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมยี่สิบครั้งไปพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไปครับท่าบิดตัวสลับเข่าแตะศอกนะครับเซตที่สองนะครับถ้าเกิดใครไม่ไหวนะครับเราจะให้ทำ บิดตัวนะครับ ซ้ายขวาแค่นี้ก็ได้นะครับผม อ่าแต่ถ้าเกิดใครไหวนะครับไปพร้อมกันยี่สิบครั้งครับเหมือนเดิมไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครับมาถึงเซตสุดท้ายนะครับท่าบิดตัวสลับเข่าแตะศอกนะครับผม ไปครับอีกหนึ่งเซตมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอเค ครับท่าต่อไปนะครับเป็นท่ายกขานะครับแล้วก็เหยียดไปทางด้านหน้านะครับ อ่ามือทั้งสองข้างนะครับจะให้จับข้างเก้าอี้นะครับเพื่อทรงตัวไว้นะครับเราจะทำทีละข้างนะครับข้างละสิบครั้ง ไปพร้อม หนึ่ง ทำต่อเนื่องเลยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะสลับข้างครับผม ไปหนึ่ง ส อง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับเซตที่สองนะครับมือจับที่เก้าอี้นะครับ ยกขาขึ้นมาเหยียดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างครับผม มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า มาครับเซตสุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ไหวนะครับสามารถยกเข่าขึ้นมาแค่นี้ได้นะครับผม ยกเข่าแบบนี้เลย อ่าแต่ถ้าใครไหวครับก็เหมือนเดิมไปพร้อมผมไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าสลับข้างครับ มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับต่อไปเป็นท่านั่งวิ่งนะครับก็จะเหมือนกับเราวิ่งปกติเลยนะครับก็จะ ทำลักษณะวิ่งแบบนี้นะฮะจะจับเวลานะครับท่านี้ยี่สิบวินาทีนะครับผม อ่าถ้าพร้อมแล้วไป ไปครับ อ่าถ้าใครไหวนะครับสามารถวิ่งเร็วขึ้นได้นะครับวิ่งเร็วขึ้นได้ ไปครับเซตที่สองครับ ไป อ่าอีกสิบวินาทีครับอีกสิบวินาที โอเคครับ เซตที่สามนะครับท่านั่งวิ่ง ถ้าพร้อมแล้วไป ยังไหวกันอยู่ไหมครับ ไหวนะโอเคต่อ ใครไหวเพิ่มความไวได้นะครับเพิ่มความไวได้ อีกนิดนึง ครับท่าต่อไปนะครับเป็นท่าย่อค้างนะครับจะให้เริ่มจากนั่งตัวตรงนะครับขึ้นก้นนะครับจากนั้นนะจะให้ยกตัวขึ้นมา แล้วก็ค้างไว้ห้าวินาทีนะครับค่อยๆลง แล้วขึ้นมา รอบต่อไปห้าวิเหมือนเดิม ครับเราจะทำทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันไป หนึ่ง สองมือนะครับสามารถ ทรงตัวไว้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปครับเซตที่สองขึ้นมาค้างไว้นะครับห้าวินาทีเหมือนเดิม แล้วค่อยลง ขึ้นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ท้าย สิบ เยี่ยมมาก เซตสุดท้ายนะครับเซตที่สามครับไปพร้อมกัน หนึ่ง ค้างห้าวินาทีลงขึ้น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สุดท้าย สิบ